สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ ชื่อคลิปธงชัยมหาลาภ ของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ <coughs> สำหรับงวดที่แล้ว ผมลงให้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด หรือ สิบเก้า มีนาคมก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ <coughs> สองตัวบน เข้าตัวกลับ ห้าเก้า นะครับ ไปดูย้อนหลังกันได้ สำหรับแนวทาง ของสลากกินแบ่งของรัฐบาลงวดนี้ จะมีอะไรบ้างนั้น ก็ มาติดตามกันได้นะครับ คลิปนี้ มีทั้งสามตัวบน สองตัวบน และสองตัวล่างนะครับ นี่คือสามตัวบน งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสาม ก็มีทั้งหมด <coughs> ตัดแล้วเหลือประมาณ ก็ สิบชุดครับ ประมาณสิบชุดก็มี เก้าสามสอง เก้าสามสี่ เก้าสามแปด เก้าหกสอง เก้าหกสี่ หกสามสอง หกสามสี่ หกสามแปด หกแปดสอง และ หกแปดสี่ นะครับ หกแปดสี่ สำหรับสองตัวบน เน้นตรงนะครับ เน้นตรง ก็มี สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด แปดสอง และแปดสี่ ครับ มีทั้งหมด สิบ ชุด ที่จริงมันจะมี สิบห้า ชุด แต่ว่า ตัดเหลือแค่ สิบ ชุดพอครับ ถ้ามันจะถูก คลิปเดียว ชุดเดียวก็ถูกได้ แต่ถ้ามันจะผิด หกสิบสี่ แปดสิบหก ชุด มันก็ผิดครับ เพราะมันออกเบิ้ล ส่วน สองตัวล่างนั้นครับ สองตัวล่าง สองตัวล่าง ก็มี สองศูนย์สองสาม สอง ห้า สอง หก สอง เก้า ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า อันนี้กลับด้วยนะครับ กลับให้แล้ว หก ห้า เก้า ห้า หก ศูนย์ หก เก้า และ เก้า ศูนย์ นะครับ ส่วน สอง เก้า กับ หก ห้า ติดดับ ติดดับล่างนะครับ ติดดับ เขาเรียกดับแต้ม ติดดับแต้มล่าง ที่เด่นก็จะมี สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า และก็ หก เก้า ครับ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า ก็แค่นี้นะครับ จำผมไว้นะครับ ที่เด่น นอกนั้นอาจจะติดดับครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสลากกินแบ่งของรัฐบาล ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เน้นตรงๆเฉพาะล่างเท่านั้น ส่วนหนังสือที่ผมทำขายก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพง หนังสือสูตรดับเฟ้นหาเด่นของธงชัยมหาลาภมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รวมทั้งสูตรฮานอย สูตรฮานอยนั้นมีทั้งวิธีคิด หาตัววิ่งที่แม่นยำ ท่านใดที่สนใจฮานอยพิเศษและฮานอยธรรมดาก็ติดต่อผมไปทางไลน์ได้นะครับ สำหรับฮานอยวันนี้ครับฮานอยวันนี้วันที่ ยี่สิบ ผมก็ให้วิ่งลูด ห้า และ ศูนย์ หวยออก รูดห้าทั้งบนล่างนะครับและข้างบนยังเข้าตรงด้วย แต่ทุกอย่างมันต้องกลับด้วยนะครับ เด่นรูดวิ่ง ห้าและศูนย์ เข้าทั้งบนล่างนะครับฮานอยของผมเข้าทั้งสาม สูตรมาแล้วประมาณ แปดถึงเก้าวัน รวด รวดนะครับไม่ใช่ว่าโกหก ทั้งหมดจะมีวิธี สอน การคำนวณ สูตรและก็ วิธีคิด หาเลข วิ่งและรูดนะครับใครสนใจก็ติดต่อไปได้ มีจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้เหลืออีกสิบสามเล่มเท่านั้น เพราะว่าจองมาแล้วเจ็ดเล่ม คลิปนี้โปรด ดูเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับบทดูเพื่อเป็นความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกใครจะรู้ ใครที่บอกว่าเข้าทุกงวดไม่ว่าอาจารย์คนไหน ไม่มีแล้วครับไม่มีใครที่ทำและเข้าทุกงวด นอกจาก แม่นหลังหวยออกเท่านั้นนะครับ แม่นหลังหวยออกมีเยอะ มีหลายอาจารย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ